พระเจ้านะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับที่เรามีโอกาสได้เข้ามานมัสการพระเจ้านะครับระวางจิตใจของเราใน พระเจ้าในพระเยซูคริสต์เจ้าของเรานะครับขอบพระคุณพระเจ้า เราจะมีโอกาสได้มาเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับเพื่อเราจะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องและเหมาะสมตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับไม่ใช่ตามใจของเราเองนะครับในเช้าวันนี้พระวจนะของพระเจ้าอพยพบทที่สามสิบสี่ อพยพบทที่สามสิบสี่ นะครับ เราเห็นนะครับ ถึง พระคุณของพระเจ้าพระเจ้าทรง ตั้งพระทัยนะครับที่พระองค์จะอยู่กับคนอิสราเอลนะครับและพระเจ้าก็ทรงโปรดประทานนะพระบัญญัติของพระเจ้านะพระวจนะของพระเจ้าด้วย ลายพระหัตถ์ของพระองค์เองด้วยนิ้วมือของพระองค์เองนะครับที่เขียนจารึกไว้นะครับบนแผ่นหินแล้วก็มอบให้กับโมเสส นะครับแต่ว่าเราเห็นถึงนะครับพระพิโรธของพระเจ้าและโมเสสก็เช่นเดียวกันนะครับก็โกรธกริ้วเมื่อเห็นคนอิสราเอลนั้นนะครับหันจากพระเจ้านะครับแล้วก็ไปสร้างพระนะครับเพื่อที่เขาจะนมัสการเพื่อที่เขาจะกราบไหว้เพื่อที่เขาจะปรนนิบัติหรือติดตามหรือเชื่อฟังนะครับและในที่สุดนะครับโมเสสก็ ทุ่มนะครับหินทั้งสองแผ่นนั้นนะครับ ลงไปนะครับ คนอิสราเอลไม่เหมาะสมที่จะนะครับได้รับพระวจนะของพระเจ้า นะครับนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เราได้เห็นนะครับและเราก็ได้เห็นนะครับว่า แม้ว่าโมเสสนะครับก็จะนะครับมีใจเดียวกันกับพระเจ้านะครับและพระเจ้าก็ทรงเกลี้ยแต่ว่าเมื่อโมเสสนะครับได้ทูลต่อพระเจ้านะครับอ้อนวอนต่อพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอภัยนะครับนั่นคือสิ่งที่โมเสสได้กระทำนะเพื่อคนอิสราเอลขอพระเจ้าทรงยกโทษแม้ว่าเขาจะดื้อดึงแม้ว่าเขาจะหัวแข็งแต่ขอพระเจ้าทรงอภัยขอทรงยกโทษนะครับนั่นคือสิ่งที่โมเสสอ้อนวอนต่อพระเจ้าขอพระเจ้าอภัยให้แก่เขานะแม้ว่าจะ ต้องนะลบชื่อของเขานะออกจากหนังสือแห่งชีวิตก็ยอมนะขอพระเจ้าอภัยให้แก่เขาด้วยนะครับนั่นเป็น การอ้อนวอนและเราก็เห็นคนอิสราเอลก็แสดงท่าทีนะแห่งการกลับใจใหม่นะครับ ในการที่เขาตัดสินใจนะครับที่เขาจะทำลายนะครับ สิ่งที่เข้ามาล่อลวงชีวิตของเขาให้หลงเจิญไปจากพระเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ยืนยันนะครับแล้วก็ยังไม่เชื่อฟังพระเจ้ายังอยากจะกราบไหว้รูปเคารพอยู่เขาก็ตัดสินใจที่จะนะครับฆ่าทำลายนั่นเป็น ท่าทีของการแสดงออกถึงการชัดเจนกับพระเจ้าอยากที่จะไปกับพระเจ้าเขาเอาต่างหูทองคำที่เขาเคยนะใช้สิ่งนั้นมาสร้างโคทองคำนะครับออกนะครับเป็นการสำนึกนะครับยอมรับในความผิดของเขานะครับและก็นะโมเสสก็วิงวอนต่อพระเจ้าขอพระเจ้าไปด้วยนะครับขอพระเจ้าทรงไปด้วยถ้าพระเจ้าไม่ไปด้วยแล้วนะครับก็นะครับเขาก็ ไม่ไปนะครับแล้วก็คนอิสราเอลนะครับก็จะ เรียกว่านะครับไม่มีค่าไม่มีศักดิ์ศรีอะไรนะครับไม่มีอะไรต่างจากคนอื่นเลยนะครับเพราะว่าถ้าพระเจ้าไม่ไปด้วยแต่ว่านะครับ การทรงสถิตของพระเจ้านะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับมากกว่านะความสำเร็จพระพรนะครับหรือความสะดวกสบายที่นะครับเขาจะได้รับเขาเห็นคุณค่าของการ สถิตอยู่ด้วยของพระเจ้านะครับและเขาก็แสดงถึงการกลับใจใหม่และวันนี้นะครับก็ในบทที่สามสิบสี่เราก็เห็นนะครับพระคุณของพระเจ้าเห็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่พระเจ้าทรงโปรดให้กับคนอิสราเอลนะครับพระเจ้านะครับจึงพูดนะครับกับโมเสสในข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะครับนะข้อที่สามนั้นบอกว่าพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงสกัดศิลาสองแผ่น ให้เหมือนอย่างเดิม แล้วเราจะจารึกบนศิลานั้นด้วยถ้อยคำที่อยู่ในศิลาชุดเดิมที่เจ้าทำแตก จงเตรียมให้พร้อมในเวลาเช้าและจงขึ้นภูเขาซีนายแต่เช้าจงเข้าเฝ้าเราที่นั่นบนยอดเขานั้น พี่น้องเราเห็นถึงพระคุณของพระเจ้าพระเจ้าตัดสินใจนะครับในบทที่สามสิบสี่นี้นะครับตัดสินใจที่ยอมที่จะไปด้วยกับเขานะครับแล้วก็เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นะครับกับคนอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้ให้โอกาสนะครับให้โมเสสขึ้นไปบนภูเขาเพื่อที่จะรับนะครับพระบัญญัติของพระเจ้าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับและเราก็เห็นที่นั่นนะครับโมเสสก็ลุกขึ้นแต่เช้านะครับแล้วก็ขึ้นไปบนภูเขาซีนายตามรับสั่งของพระเจ้านะครับพระเจ้าให้ท่านนะครับถือแผ่นศิลาสองแผ่นไปด้วยนะครับท่านก็ถือไปนะครับและในข้อที่ห้าข้อที่หก เจ็ดนะครับก็บอกกับเรานะครับบอกว่าพระยาเวห์เสด็จลงมาในเมฆและทรงยืนอยู่กับท่านที่นั่นและทรงประกาศพระนามของพระยาเวห์ พี่น้องนะครับเราเห็นถึงการทรงสถิตของพระเจ้านะพระองค์เสด็จมาในเมฆนะครับ นั่นหมายถึงการทรงสถิตของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงอยู่ด้วยทรงยืนอยู่กับท่านที่นั่นนะครับนี่คือการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าพระเจ้านะครับ โปรดปรานนะครับและ พระเจ้าก็มาอยู่กับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องที่รักนี่คือสิ่งที่เป็นพระคุณของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องและ นะครับพระเจ้าก็ทรงประกาศพระนามของพระองค์พระนามของพระองค์นะครับว่าอย่างไรในข้อที่หกนะครับแล้วพระเยซูพระยาเวห์เสด็จผ่านไปข้างหน้าท่านตรัสว่าพระยาเวห์พระยาเวห์ นะครับพระองค์เป็นอย่างไรนะครับพระนามของพระองค์นะครับคืออะไรนะครับและนี่คือพระนามของพระองค์นะที่อาจจะยาวนะครับและบ่งบอกถึงพระลักษณะของพระองค์นะครับเราจะดูด้วยกันนะครับในข้อที่หกบอกว่าพระยาเวห์พระยาเวห์เป็นพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระกรุณา และพระคุณ พระองค์กริ้วช้าทรงบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคงและความสัตย์จริง นี่ขอบคุณพระเจ้านะครับนี่คือพระนามของพระเจ้าของเราด้วยเช่นเดียวกันให้เรารู้จักพระองค์มากขึ้นผ่านพระนามของพระองค์นะครับพระนามของพระองค์ที่แสดงถึงพระลักษณะของพระองค์พี่น้องที่รักเราเห็นที่นี่พระยาเวห์เป็นพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยพระกรุณาอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับให้เราเห็นความดีงามของพระเจ้าเราเห็นถึงนะครับ ชื่อของพระต่างๆในโลกนี้นะครับมากมายหลายๆอย่างนะครับที่เขาตั้งก็ดีนะครับแต่ว่าพระนามของพระเจ้าของเรานะบ่งบอกลักษณะของพระองค์พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยพระกรุณา หลายครั้งนะครับเราก็มักจะเห็นถึงความโกรธความกลิ้วนะครับการพิพากษาการลงโทษแต่พระเจ้าของเรานะครับเมื่อเราได้เข้ามาได้รู้จักพระองค์เราจะเห็นว่าพระเจ้านะครับพระองค์เป็นพระเจ้าที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าพระองค์ทรงนะครับเปี่ยมไปด้วยพระกรุณาและพระคุณ พระองค์พร้อมที่จะให้อภัยแม้ว่าคนอิสราเอลทำผิดต่อพระเจ้าและไม่สมควรที่เขาจะได้รับพระคุณของพระเจ้านะไม่สมไม่เหมาะสมที่เขาจะนะพระเจ้าจะสถิตอยู่ด้วยกับเขาแต่พระเจ้าก็ยังประทานพระคุณนะครับพระคุณหมายถึงสิ่งที่เขาได้รับนะครับ แม้ว่าเขาไม่สมควร พี่น้องเราเองก็เช่นเดียวกันเราไม่สมควรเราไม่เหมาะสมเราไม่คู่ควรนะครับที่จะได้รับนะครับพระพรของพระเจ้าแต่พระเจ้าก็ทรง ประทานให้แก่เรานั่นเรียกว่าพระคุณอาเมนไหมครับพี่น้องไม่ได้เพราะว่าเราทำอะไรหรือว่าเราดีอะไรแต่ว่านี่เป็นพระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเมตตาเรานะครับแล้วก็อวยพรชีวิตของเรานะครับและนี่แสดงถึงความเมตตาของพระเจ้าบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคงและความสัตย์จริง ความรักของพระเจ้านะครับมั่นคงหนักแน่นยืนยงยืนยาวอยู่เสมอนะครับอาเมนไหมครับพี่น้องพระเจ้าทรงรักนะครับและพระองค์ก็เป็นพระเจ้าแห่งความจริงด้วยเช่นเดียวกัน นะเราขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าของเราไม่ได้เป็นพระเจ้าแห่งการโกหกนะครับหรือว่าหลอกลวงล่อลวงเราเห็นสิ่งนี้มากมายในโลกของเรานะครับแต่ว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความจริงอาเมนไหมครับพี่น้องและเราก็ควรที่จะนะครับมีลักษณะของความจริงของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรานะผู้ทรงสำแดงความรักมั่นคงจนถึงพันพันชั่วอายุคน นะครับนี่เราเห็นนะครับพระเจ้านะเป็นพระเจ้าที่จะประทานพระพรนะครับนะพระพรเนี่ยก็จะไปถึงพันๆชั่วอายุคนเลยนะครับนี่อาจจะไม่ได้เป็นนะตัวเลขที่นะบอกชัดเจนแต่ว่าเป็นสำนวนภาษาที่บอกว่าสิ่งที่ดีที่พระเจ้าทำเนี่ยนะครับพระองค์ทำอย่างมากมายอย่างยืนยาวนะครับส่งไปชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับนะผู้ประทานการอภัยการล่วงละเมิดนะการทรยศและบาป นะครับนี่คือสิ่งที่นะครับพระเจ้าทรงโปรดทำนะครับอภัยเป็นพระเจ้าที่อภัยแต่จะไม่ทรงละเว้นการลงโทษอย่างแน่นอนและทรงให้โทษบิดาตกทอดไปถึงลูกหลานถึง สามสี่ ชั่วอายุคน พี่น้องนะครับแต่ในเวลาเดียวกันพระเจ้าก็ทรงชัดเจนนะครับในเรื่องบาปนะพระองค์ทรงกริ้วพระองค์ไม่พอพระทัยนะครับการลงโทษมีมาถึงอย่างแน่นอนพี่น้องที่รักนี่ก็คือลักษณะของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันพระองค์ไม่ประนีประนอมกับความบาปอาเมนไหมครับพี่น้องแต่การลงโทษมาถึงแต่ว่าเราเห็นว่าการลงโทษนี้ก็มาแค่ สามสี่ ชั่วอายุคนนะครับเทียบกับพันพันนะครับ ชั่วอายุคนของความรักของพระเจ้าที่พระเจ้าสำแดงนั่นหมายถึงว่าพระเจ้าไม่ได้เน้นนะครับไม่ได้นะโฟกัสไปที่การลงโทษอะไรอะไรก็ลงโทษแต่พระเจ้าสำแดงความรักของพระองค์อาเมนไหมครับพี่น้องเหมือนพ่อนะครับที่ ดูแลลูกนะครับและลงโทษลูกนะครับเพราะว่าพ่อก็รักลูก พี่น้องขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะนะเข้าใจพระเจ้าอย่างถูกต้องและเราก็จะมีพระลักษณะของพระเจ้าในชีวิตของเราเราจะเป็นคนหนึ่งที่เราไม่ประนีประนอมกับความบาปอาเมนไหมครับพี่น้องถ้าเรารักลูกของเราเราห่วงใยลูกของเราเราจะไม่ปล่อยนะครับลูกของเราเมื่อลูกของเราทำผิด เห็นไหมครับพี่น้องเราจะรู้จักเตือนนะครับรู้จักสอนเขารู้จักเตือนเขานะครับแล้วก็นะครับอาจจะมีการตีสอนนะครับทั้งนี้ก็เพื่อที่เราจะเห็นลูกของเรากลับใจใหม่นะครับและไม่ถูกนะครับลงพิพากษาลงโทษนะครับชั่วนิรันดร์นะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่นะครับเราเองก็ควรจะมีลักษณะของพระเจ้าอย่างนั้นพระเจ้าทรงรักเราพระองค์ทรงตีสอนเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับชั่วระยะหนึ่งนะครับแต่ความรักของพระองค์ก็มีอยู่นะเสมอนะครับนั่นคือคือสิ่งที่พระเจ้าก็ทรงสำแดงแก่โมเสสให้รู้จักพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นอย่างไรพระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าที่นะสำแดงความยิ่งใหญ่อย่างเดียวนะครับแต่ว่าพระองค์ก็เป็นพระเจ้าแห่งความรักด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ได้เป็นพระเจ้าแห่งการลงโทษแต่พระเจ้าสำแดงพระองค์นะครับให้เราทั้งหลายรู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการให้อภัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราขอบคุณพระเจ้าและในตอนนี้นะครับโมเสสก็กราบลงนมัสการพระเจ้าโอ้นะครับองค์เจ้านายนะครับอโดนายพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่นะครับพระเจ้านะครับ ก็โมเสสก็ยอมรับพระเจ้ายอมจำนนกับพระเจ้านะครับแล้วก็ขอพระเจ้านะครับถ้าข้าพระองค์เป็นที่โปรดปรานก็ขอพระองค์เสด็จไปกับข้าพระองค์นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่โมเสสก็ได้เห็นถึงนะครับพระคุณของพระเจ้าความเมตตาของพระเจ้าการให้อภัยการให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอพระเจ้าไปด้วยกันนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่โมเสสก็ทูลต่อพระเจ้าและขอพระเจ้าอภัยการล่วงละเมิดการบาปและขอทรงรับนะคนอิสราเอลเป็นมรดกของพระองค์นี่เป็นคำวิงวอนนะครับของโมเสสที่มีต่อพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องเราเห็นบทเรียนหนึ่งนะครับที่สำคัญด้วยเช่นเดียวกันพระเจ้ามีพระประสงค์ที่ดีสำหรับเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและนะครับแต่เมื่อเราทำผิดเราไม่เชื่อฟังนะครับเราจนไปจากพระเจ้านะครับก็ทำให้เราก็พลาดพระพรของพระเจ้า นะพี่น้องที่รักนะและแน่นอนที่สุดนะครับ พระเจ้าก็ปรารถนาที่จะให้เรากลับมาหาพระเจ้าให้เราอ้อนวอนต่อพระเจ้าเรามีความปรารถนาที่เราอยากจะได้รับพระพรจากพระเจ้าเราปรารถนาที่จะเชื่อฟังพระเจ้าและเราอยากจะติดตามพระเจ้าพี่น้องพระเจ้าต้องการเห็นสิ่งนี้ในชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับพระเจ้าไม่ได้บังคับเรานะครับถ้าเราเลือกที่เราจะไปจากพระเจ้าถ้าเราเลือกที่เราจะนะครับไม่เชื่อฟังพระเจ้าพี่น้องที่รักนั่นก็เป็นสิทธิของเราด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่านะครับขอพระเจ้าช่วยที่เราจะรู้ว่านะครับเมื่อเราห่างจากพระเจ้าเมื่อเราไปจากพระเจ้านะครับพระพรของพระเจ้าก็ขาดหายไปจากชีวิตของเราการทรงสถิตของพระเจ้ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับสิ่งต่างๆที่เรามีอยู่มันก็อยู่เพียงชั่วคราวในพระพรสิ่งที่นะครับที่เป็นสิ่งของหรืออะไรต่างๆที่เราได้รับก็อยู่เพียงชั่วคราวเท่านั้นแต่ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเห็นคุณค่าของพระเจ้าเราปรารถนาให้พระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราอาเมนไหมครับพี่น้องพระเจ้าไม่บังคับเราแต่ว่านะฮะเมื่อโมเสสร้องทูลต่อพระเจ้าขอพระเจ้านะทรงเมตตาและขอทรงอภัยขอทรงประทับอยู่ด้วยขอทรงไปด้วยกับเรานะครับกับเขานะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าก็โปรดปรานนะครับพระเจ้าพอพระทัยนะครับเมื่อเขามีท่าทีอย่างนั้นนะครับและนะการรื้อฟื้นพันธสัญญาก็เกิดขึ้นนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าเราเห็นตั้งแต่ข้อสิบเป็นต้นไปนะครับพี่น้องจะเห็นสิ่งนี้ได้นะครับว่าพระเจ้าก็รื้อฟื้นพันธสัญญาของพระองค์นะครับไม่นะพระองค์บอกนะครับให้เขาทำอะไรนะครับให้เขานะ มีพระเจ้าเดียวให้เขาเชื่อฟังคำบัญชาของพระเจ้านะครับเพื่อที่จะปกป้องชีวิตของเขาไม่ทำไม่ ไปทำพันธสัญญากับผู้คนที่อยู่ รอบข้างเขานั้นนะครับไม่รับพระของเขาเหล่านั้นมานะครับแต่ให้ทำลายสิ่งเหล่านี้เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นนะจะกลายเป็นบ่วงแร้วดักนะฮะชีวิตของเขาและทำให้เขาจมลงนะครับการทดลองการล่อลวงต่างๆก็เข้ามานะครับมาถึงตัวเขาเองนะครับแม้ว่าตัวของเขาอาจจะดูเหมือนเข้มแข็งแต่สิ่งการทดลองก็อาจจะเกิดเกิดขึ้นนะครับกับลูกหลานของเขาก็เป็นได้นะเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็อยากจะให้นะเขาทำลายสิ่งเหล่านี้และก็ไม่มีส่วนในนะครับความบาป ไม่ให้การทดลองนะครับเข้ามาในชีวิตของเขาอีกพี่น้องชีวิตของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับขอพระเจ้าช่วยที่เราจะทำลายความบาปนะครับหรือว่าอะไรต่างๆที่จะล่อลวงให้เราหลงเจินไปจากพระเจ้าและรวมถึงลูกหลานของเราด้วยอาเมนนะครับพี่น้องเราจะเชื่อฟังพระเจ้านะครับแล้วก็รักษาพระวจนะของพระเจ้านะครับเรื่องราวก็ดำเนินไปเราก็เห็นว่านะครับโมเสสได้ใช้เวลาอยู่กับพระเจ้านะครับบนภูเขานะสี่สิบวันสี่สิบคืนในข้อที่ยี่สิบแปดนะโมเสสได้เขียนโมเสสได้บันทึกนะครับถ้อยคำแห่งพระสัญญานี้ไว้บนแผ่นศิลาคือพระบัญญัติสิบประการนะครับเราเห็นที่นี่โมเสสได้เป็นคนเขียน นะครับนะ ก่อนเห็นครั้งแรกนั้นเป็นลายพระหัตถ์ของพระเจ้าแต่ว่าครั้งที่สองนี้นะครับเป็นลายมือของโมเสสนะครับที่ได้จารึกนะครับบนศิลานั้นนะแล้วก็ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับเราเองก็จะเป็นคนที่นะครับใส่ใจในการจดบันทึกด้วยเช่นเดียวกันอาเมนไหมครับพี่น้องถ้านะไม่มีการบันทึกก็คงจะไม่มีนะครับมาถึงเราในวันนี้นะครับเราขอบคุณพระเจ้าแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราเห็นนะครับชีวิตของโมเสสได้ใช้เวลาอยู่กับพระเจ้าในข้อที่ยี่สิบเก้าโมเสสลงมาจากภูเขาซีนายมีแผ่นทองอ่าแผ่นพระโอวาทสองแผ่นในมือของท่านแต่ท่านลงมาแล้วไม่ทราบว่าผิวหน้าของตนทอแสงเนื่องจากท่านได้สนทนากับพระเจ้า พี่น้องนะครับเมื่อโมเสสใช้เวลากับพระเจ้าใบหน้าของท่านก็ได้รับนะครับ พระสิริของพระเจ้าเต็มไปด้วยนะแสงนะครับ นั่นก็เป็นนะครับสิ่งหนึ่งที่ เห็นนะครับแล้วก็ทำให้ผมก็ระลึกถึงนะครับเมื่อพระเจ้าสร้างอาดัมและเอวาในครั้งแรกก็เต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้าความงดงามของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องและชีวิตของโมเสสนะเมื่อโมเสสได้สามัคคีธรรมกับพระเจ้าพูดคุยกับพระเจ้าสนทนากับพระเจ้า ใบหน้าของท่านก็นะครับเปลี่ยนแปลงไป นะครับเต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้าชีวิตของเราเช่นเดียวกันถ้าเราใช้เวลากับพระเจ้าพี่น้องชีวิตของเราก็จะมีสง่าราศีของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับชีวิตของเราหน้าบูดหน้าบึ้งก็จะเปลี่ยนแปลงไปเต็มไปด้วย หน้าตาแห่งความชื่นชมยินดีความอิ่มเอมใจก็จะออกมานะครับจากภายในเมื่อเราได้พบกับพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องเราเห็นที่นี่และนะครับคนอิสราเอลก็มองดูนะครับโมเสสเห็นท่านนะครับ ผิวหน้าทอแสงก็กลัวไม่กล้าเข้ามาแต่โมเสสก็ให้เขาเหล่านั้นเข้ามาและโมเสสก็กล่าวพระวจนะของพระเจ้านะครับและนะครับท่านพูดพระวจนะของพระเจ้าพอพูดจบก็เอาผ้าคลุมหน้านะท่านไว้นะครับและเมื่อโมเสสเข้าไปหาพระเจ้าก็ถอดผ้าคลุมหน้านั้นนะครับแล้วก็ไปพูดคุยกับพระเจ้ารับนะพระสิริของพระเจ้านะครับ มานะครับรับถ้อยคำของพระเจ้านะใบหน้าของท่านก็นะสุขใสนะครับเต็มไปด้วยนะครับพระสิริของพระเจ้าและเมื่อออกมาก็พูดพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็คลุมหน้าไว้นะครับเพราะว่านะครับ โมเสสไม่ต้องการให้นะครับคนอิสราเอลนั้นนะครับเห็นว่านะครับ พระสิริของพระเจ้าหรือว่าใบหน้าที่สุขใสนั้นก็นะหาแสงนั้นก็หายไปนะครับแต่ว่านี่ก็ เล็งเห็นนะครับถึงนะครับชีวิตของโมเสสที่จำเป็นจะต้องนะครับเข้ามาหาพระเจ้า แต่พี่น้องที่รักนะครับก็อยากจะให้พี่น้องได้เห็นสิ่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันพระเจ้าทรงพูดถึงนะครับ สิ่งที่ดีกว่านะครับบัญญัติของโมเสสเมื่อโมเสสเข้ามาหาพระเจ้าเราเห็นว่าชีวิตของโมเสสก็เปลี่ยนไปอาเมนไหมครับพี่น้องและในพระคำของพระเจ้าสองโครินธ์บทที่สามนะครับที่อยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสได้กลับไปนะครับมีโอกาสได้ใคร่ครวญแล้วก็เรียนรู้อ่านพระวจนะของพระเจ้านะครับก็เป็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลได้บันทึกไว้ด้วยเช่นเดียวกันว่าพี่น้องท่านไม่รู้หรือนะครับในเรื่องของนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับของพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าในเวลานี้พระเจ้าทรงโปรดประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้แก่เราอาเมนไหมครับพี่น้องในสมัยโมเสสพระเจ้าประทานพระบัญญัตินะครับที่เป็นตัวอักษรนะครับ นะที่เขียนไว้บนศิลานะครับแต่ว่านะครับเราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเข้ามาอยู่ในใจของเรานะครับและพระองค์ทรงเขียนและถ้อยคำของพระองค์ไว้ในหัวใจของเรานะครับในพระคำสองโครินธ์บทที่สามนะครับข้อที่สาม นะครับและอาจารย์เปาโลก็ บอกนะครับว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติแห่งพันธสัญญาใหม่ที่ไม่ใช่เป็นไปตามตัวอักษรที่เขียนไว้แต่เป็นไปตามพระวิญญาณ ด้วยว่าตัวอักษรที่เขียนไว้นั้นทำให้ตายแต่พระวิญญาณประทานชีวิต นะครับในบัญญัติของโมเสสที่โมเสสได้รับในครั้งแรกนั้นนะครับเมื่อเขาไม่เชื่อฟังนะครับนะก็จะตายแต่นะครับ พระเจ้าทรงโปรดประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้มาอยู่ในเรานะครับเพื่อจะพูดกับเราสอนเรานะครับและประทานชีวิตให้กับเรานี่คือความแตกต่างนะครับนะและพระวจนะของพระเจ้าก็บอกว่าแม้ขนาดนะครับ การรับใช้นะครับที่มาตามตัวอักษรตามบทบัญญัติที่โมเสสได้รับเนี่ยก็ยังทำให้ใบหน้าของโมเสสเนี่ยเต็มไปด้วยรัศมีของพระเจ้าแม้ว่ามันจะเป็นรัศมีที่อยู่เพียงชั่วคราวนะครับและมันก็จางหายไปเท่านั้นนะครับแต่ว่าพี่น้องที่รักชีวิตของเราชีวิตที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็จะมีสง่าราศีมีรัศมีที่ยิ่งใหญ่กว่านะครับที่ปรากฏบนใบหน้าของโมเสส อาเมนไหมครับพี่น้องนะเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้สิทธิพิเศษแก่เรานี่เป็นพระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้าประทานให้แก่เรานะครับเป็นรัศมีที่ยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่านะครับ ถ้าแม้นะครับในสมัยของโมเสสรัศมีที่ ปรากฏอยู่บนใบหน้าของโมเสสนั้นก็ทำให้ประชาชนก็รู้สึกกลัวรู้สึกยำเกรงพระเจ้าแต่พี่น้องที่รักนะครับชีวิตของเราที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้นนะครับก็ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและผมอยากจะอ่านพระคำของพระเจ้านะครับให้กับพี่น้องในบทที่หนึ่ง สองโครินธ์บทที่สามข้อที่สิบสองเป็นต้นไปนะบอกว่าเมื่อมีความหวังเช่นนั้นแล้วเราจึงพูดด้วยความกล้าอย่างยิ่ง และเราไม่เหมือนโมเสสที่เอาผ้าคลุมไว้บนใบหน้า เพื่อไม่ให้ชนอิสราเอลเพ่งดูการสิ้นสุดของรัศมีที่ค่อยๆจางหายไปนั้น แต่ความคิดของพวกเขามืดมัวไป เพราะว่าตลอดมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเขาทั้งหลายอ่านพันธสัญญาเดิม ผ้าคลุมผ้าคลุมนั้นยังคงอยู่ไม่ได้ถูกเปิดออกเพราะผ้าคลุมนั้นถูกเปิดออกโดยพระคริสต์ พี่น้องคนอิสราเอลแม้ว่าเขาจะได้รับพันธสัญญานะครับและเมื่อเขาอ่านนะครับพระวจนะของพระเจ้าเขาก็เอาผ้าคลุมไว้นะครับเขาไม่มีความเข้าใจแต่พี่น้องที่รักถ้าเราขอบคุณพระเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าทรง เอาผ้าคลุมนั้นออกอาเมนไหมครับพี่น้องประทานความสว่างประทานความเข้าใจให้แก่เรานะครับโดยพระเยซูคริสต์เจ้าในข้อที่สิบห้าบอกว่าแต่ว่าจนถึงทุกวันนี้เมื่อใดที่เขาที่อ่านคำของโมเสสผ้าคลุมนั้นยังปิดบังใจของเขาไว้ แต่ถ้าใครหันมาหาองค์ผู้เป็นเจ้า ผ้าคลุมนั้นก็จะถูกเปิดออก องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณและพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ที่ไหนเสรีภาพก็มีอยู่ที่นั่นแต่เราทุกคนไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้วและมองดูพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระฉายาของพระองค์ โดยมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไปเหมือนอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์ผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเป็นพระวิญญาณ พี่น้องเราขอบคุณพระเจ้านะครับเมื่อเราได้มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเราได้ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเราพระองค์ก็เปิดเผยนะครับและให้สิ่งที่ดียิ่งกว่าในสมัยของโมเสสนะครับเราเห็นว่าในสมัยของโมเสสก็มีความยิ่งใหญ่นะครับน่าเกรงขามนะครับแต่ว่าเรามีสิ่งที่ดีมากกว่านั้นในเวลานี้นั่นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่อยู่กับเราอาเมนไหมครับพี่น้องขอพระเจ้าทรงโปรดทำกิจในชีวิตของเราและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา นะครับให้ชีวิตของเรานะรับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้านะครับให้เรามีศักดิ์ศรีมีสง่าราศีของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรามากขึ้นทุกวันอาเมนไหมครับพี่น้องให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราทุกวันทุกวันให้เรางดงามขึ้นเปลี่ยนแปลงจากศักดิ์ศรีระดับหนึ่งไปสู่อีกศักดิ์ศรีระดับหนึ่งเป็นศักดิ์ศรีที่มาจากพระเจ้านะครับขอพระเจ้าที่จะอวยพรพี่น้องนะทุกคนนะครับที่เราจะเข้ามาใกล้พระเจ้ามากขึ้นและเราจะรับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้านะทุกคนเมื่อเราเข้ามาเฝ้าพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องขอพระเจ้าทรงโปรดให้เรามีความเข้าใจนะครับในแผนการของพระเจ้านะครับในความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรานะครับและให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงเรานะครับเราไม่ได้ถือตามตัวอักษรแต่เรานะครับมีพระวิญญาณของพระเจ้าที่ทรงอยู่ในเรานะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับในการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าและให้พระคำของพระเจ้าเข้ามานะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ